ตรงเนี้ยตรงหน้าห้าแยกหมู่บ้านขจีนุชเนี่ยเป็นจุดเสี่ยงแล้วเสียวที่สุดของตำบล
เพราะเพราะตรงนี้มืดมองไม่เห็นถนนไงก็เลยวิ่งลงเลยไปนู่นเลยเลยลงคลองอะเมื่อก่อนไม่มีไม่มีที่กั้นตรงนี้ก็ยังไม่มีก็วิ่งเลยไป และอีกทีก็มามาแล้วเลี้ยวไม่ทันลงลงมาในเลยลงมาในหลุมตรงนี้เลยใต้สะพานเนี่ย
พอเริ่มมีการประชาสัมพันธ์เกิดใช้ถนนขึ้นมา พอคนมาเริ่มใช้แล้วก็ตรงจุดตรงนี้ค่ะ มันเป็นทั้งทางที่มาจากถนนเส้นตรงที่ตัดใหม่เข้ามามันเป็นระยะทางที่เขาเรียกว่าอะไรถนนมันไม่เท่ากัน นะคะที่จะเข้าหมู่บ้านขจีนุช แล้วก็ ทางเลี้ยวก็ไม่มี มีทางเลี้ยวแต่ไม่มีสัญญาณที่จะบอกแล้วมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น บ่อยครั้งมากค่ะซึ่งการสูญเสียตรงหน้าตรงนี้เลยจริงๆเลยเนี่ยมีไหม ตรงนี้ยังไม่มีแต่อุบัติเหตุที่เกิดจากการแขนขาหักบาดเจ็บตรงนี้มีมากแต่ทำไมถึงยังไม่เกิดการตายเพราะว่าต่างคนก็ต่างระวังในช่วงที่มันยังไม่มีสัญญาณเพราะต่างคนก็ต่างกลัวตายนะคะแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเกิดกันขึ้นมา แนวโน้มข้างหน้ามันน่าจะมีการสูญเสียชีวิตเพิ่มขึ้นแน่นอนอยากจะให้ตรงจุดนี้มีแสงสว่างแล้วก็มีทางบอกอย่างชัดเจนนะคะว่าเอ่อเลี้ยวซ้าย อันนี้ตรงอันนี้เลี้ยวขวาหรือว่าอยากจะให้ทางเขตทางหลวงนะคะน่าจะเป็นทางหลวงชนบทหรือเปล่าไม่ทราบนะคะที่สร้าง ถนนเส้นราชพฤกษ์กาญจนาได้เข้ามาดูแลว่าจะเปลี่ยนทางขึ้นทางลงตรงนี้ได้ไหม ซึ่ง ชาวบ้านได้เคยเสนอไปแล้วอะค่ะว่าน่าจะลงทางหนึ่งแล้วก็ขึ้นอีกทางหนึ่งรถมันจะได้ไม่ไม่มาประสานกันนะคะ คือเราไม่อยากให้เห็นการสูญเสียตรงนี้เกิดขึ้นเราก็เกิดแรงกระเพื่อมจากในพื้นที่ขึ้นมานะคะพอจะเกิดตรงนี้เสร็จแล้วพอดีทาง Big Move นะคะเราก็รู้จากหน่วยงานของ Big Move ซึ่งจะสามารถช่วยประสานงานติดต่อหน่วยงานที่ เกินศักยภาพของเราอะค่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะประสานในพื้นที่นะคะ อย่างเช่น ประสานกับเทศบาล ประสานกับอำเภอนะคะ แต่หน่วยงานที่เกินศักยภาพของเรา เช่น แขวงทางการอย่างเงี้ยนะคะ แขวงทางหลวงอะไรต่างๆพวกนี้ ซึ่งศักยภาพเราอะเราอยู่ในชุมชน เราก็เป็นมดตัวน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพอ Big Move ได้เข้ามา Big Move ก็ได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการเกิดอุบัติเหตุนี้ ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
แนวทางการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นคือเราทำสองสามอันคือหนึ่งก็คือในเรื่องของ ประชาสัมพันธ์ชาวบ้านในพื้นที่กับคนข้างนอกอันนี้คือโดยผ่านสื่อสารสาธารณะว่าใครถ้าผ่านมาทางนี้ต้องระมัดระวังตรงนี้อันที่สองคือท้องถิ่นเทศบาลคลองพระอุดมก็หามาตรการระยะสั้นมาแก้ไขปัญหาโดยใช้แท่ง barrier กำหนดเส้นทางการวิ่งเนาะหลังจากนั้นหลังจากสงกรานต์ก็จะมีทาง แขวงการทางปทุมธานีได้ประสาน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มาดูจุดเสี่ยงตรงตรงจุดกลับรถเพราะว่ามันจะมีจุดเสี่ยงว่ามันจะตรงเข้ามาหรือจะกลับรถก็เอาหลังสงกรานต์ก็จะมีแท่ง สามสี่ อันมาปิดไว้ก่อนคือคือเป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นชั่วคราวเพื่อเพื่อเพื่อลดปัจจัยปัจจัยเสี่ยงในพื้นที่
แต่ตอนนี้ได้มี barrier นะคะ สีแดงๆมากั้นไว้เพื่อที่ว่าไอ้คนที่หลงมาครั้งนี้จะขับตรงมาดิ่งมาเลยไม่ได้อะค่ะ ซึ่งจากตรงนั้นนะตอนนี้ยังยังไม่ยังไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ภารกิจที่ที่ทำที่ผ่านมาก็เป็นโครงการร่วมกันกับทางสสสนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายในทั่วประเทศพยายามที่จะลงมาทำงานพื้นที่เพื่อลดจุดเสี่ยงเล็กๆในพื้นที่ ในระดับพื้นที่ในระดับชุมชนในระดับตำบลแล้วก็หาแนวทางร่วมกัน ในการที่จะทำงานร่วมกันในพื้นที่ว่าจุดเสี่ยงสำคัญเล็กๆในพื้นที่ที่ชุมชนชาวบ้านเห็นว่ามันเป็นความเสี่ยง อันนี้เขาจะมาช่วยกันแก้ไขปัญหาโดยวิธีการง่ายๆก็คือในเรื่องของการพูดคุยกันว่าในพื้นที่ของของบ้านเราเนี่ยในพื้นที่ของชุมชนเราหรือว่าท้องถิ่นเรามันมีจุดเสี่ยงสำคัญอะไรบ้างที่ชาวบ้านเห็นว่ามันเสี่ยงร่วมกัน จากนั้นก็มาคุยกันว่าแล้วเราจะแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงเรื่องนี้ยังไงโดย สองสาม ประเด็นประเด็นแรกก็คืออันไหนที่ชาวบ้านชุมชนทำได้ก่อนเขาทำเลยเช่นการรณรงค์ให้ความรู้ชี้แจงเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดเสี่ยงนะเราต้องระมัดระวังในการเดินทางในการทำเบื้องต้นในในระยะเวลาสั้นๆตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นต้นมาเนี่ยมันเราเราสนับสนุนเชิงกระบวนการ ว่าเราเข้าลงมาดูว่าจะทำความร่วมมือยังไงลงไปดูพื้นที่ลงไปดูจุดเสี่ยง สรุปก็คือได้คุยกับทางท้องถิ่นเทศบาลกับทางโรงพยาบาลกับทางอำเภอกับศูนย์ทางถนนว่าจุดนี้เป็นจุดเสี่ยงร่วมกันอันนี้ประเด็นสำคัญคือร่วมกันก่อนถ้าทุกพอคนทุกคนเห็นว่าจุดนี้เป็นจุดเสี่ยงร่วมกันเนี่ยการการเข้ามาสนับสนุนของพวกเราก็คือมาช่วยจัดเวที ให้เข้ามาคุยกัน ว่ามันเสี่ยงยังไงเสี่ยงตรงไหนเสี่ยงแบบไหนบ้าง แล้วก็ลงมาดูพื้นที่ร่วมกันว่า เพื่อหาแนวทางแล้วกลับไปจัดกลับไปพูดคุยว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเทศบาลอย่างเช่นท้องถิ่นท้องที่และหน่วยงานอื่นๆเนี่ยมีแนวทางในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไงบ้าง เรื่องอุบัติเหตุเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคน ไม่ใช่เรื่องของใคร ถ้าใครช่วยตรงไหนได้ก็มาช่วย ท้องถิ่นช่วยตรงไหนเทศบาลช่วยตรงไหนชุมชนช่วยตรงไหนอะไรโครงการช่วยไหนจะมาช่วยร่วมกันในพื้นที่แล้วก็แก้ไขปัญหาพื้นที่นั้นๆไปจุดนี้แค่จุดเริ่มต้นจุดสำคัญที่ชาวบ้านเห็นแต่ถ้าจุดนี้มันทำได้ระดับหนึ่งหรือว่าสำเร็จเราจะพยายามขยายจุดเสี่ยงต่างๆเนี่ย ให้ให้มีให้ให้เกิดขึ้นมากๆให้ลดปัจจัยเสี่ยงให้มากที่สุดเพื่อลดความสูญเสียของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้มากที่สุดอันนี้คือเป็นแนวทางเป้าหมายสำคัญที่จะขยับขับเคลื่อนต่อของ Thailand Big Move ระยะต่อไปครับ